ก็วันนี้มาเล่นฝั่งแมวกันก่อนเลยนะครับโหดชอบเล่นชันคือทอมอนะครับซึ่งทอมเป็นตัวมาตรฐานที่แบบอืมก็โอ้โหนะครับ โดยเฉพาะไอ้สกิลที่เป็นอาคุธประจำตัวของเจ้าแมวชอมโอเคเดี๋ยวขอตัดไปที่ <Ace. S 1> วิธีง่ายๆนะครับของการเล่นแมวคือ うん <laughs>、うん、お前はまだまだ。 น้ำได้เปิดสกิลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก้อสำหรับแมวมันก็ไม่มี <A mouse S 1> หายอย c h e e ้ e Have picked up some cheese. The mice have pushed one wedge of cheese through. The mice have pushed two wedges of cheese through. <laughs> <laughs> Up some cheese. The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued from the rock. ผมพ <อ S 2> ยายามเอาเกตเอาหุดให้แบบให้มัน,น <พอ S 2> ถ้าหนูไปจุดระเบ,บิดเองแล้วก็ไม่มีหานะครับหรือก็ให้เขาจุดไปเนาะ เขาช่วยไปนะแล้วเราก็จับตัวนี้นั่งเหมือนเดิมนั่งไปเลยตัวนี้ the mouse has been Shake. Shake. Mice have picked up some cheese. The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping. ก็เล่นงอีกตาหนึ่งคนระับตอนรับเจ้าทอมครับก็รอบนี้จะขาตัดเข้าไปที่ตันที่เริ่มเกมนะครับทอมแเจอร์รี่เชสโอเคก็กมาสู่เกม A robot mouse is on site. โม่คอย่างั้นก็ได้สกิลขาดเดินตนนัวแล้วน,นะครับ Have picked up some cheese. A mouse has been rescued from the rocket. <laughs> เดี๋ยวข้าเทิญตัวกัน ฮหาะ่ายส้า huh. ต uh ัว huh. ป uh ่ง huh. ส uh ิ่งสิต้องลงไปห้าใจหนีแล้ว A mouse has been dispatched. The mice have picked up some cheese. กอดนิดนึงก่อนกินจ้ะเอาจุดตักี้คือ 4 3 2 The mice have some 1นันฉาไหนที่ตัวละครผม ยืนนิ่งๆหรือว่าหาเจ้าพ่อเจอหรือไม่เจอนีอ่ตบคว้ามันเลย ตบหนี้ไปนั่นจ้านาจ๋าถ้ารู้แล้วว่าอย่างไรก็จะแพ้ เฮ้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอตัดคลิปเลวก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอโทษด้วยที่คลิปไม่สามารถทำยาวได้นะเพราะว่าปกติคลิปอนยาททำได้สูงสุดแค่15นาทีกับอีก20วินาทีครับก็เกมนี้ก็ถ้าอยากดูนานๆก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นสตรีมให้นะครับ Wait or gun. Okay. Buy me a thumb before you buy me a rose. I'm covered in dirt before I'm covered in gold. trying it out, yeah, sticking me out. Oh, say what you want, but I will never be told. i I'm in love.